หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บจุ๊บ
มารอบนี้ลองเป็นเซอร์อะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีก็เปิดไมค์กันเฉย คือไม่รู้ว่าผม เป็นโรคจิตนะแต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเปิดไมค์เวลาเล่นเกมอะไรก็ตามอะ คือมันเป็นข้อเสียก็จริงแต่คือแบบไม่รู้ดิ introvert มั้งคิดว่า อ้าวแล้วผมตกมาก่อนเพื่อนว่ะเพื่อนยังไม่ออกมาเลยตอนเนี้ยโอเคเอาเพชรดอมา มันต้องจะเจอเนี่ยที่คุยของเนี่ยถ้าเกิดผมคุยล่ะ ได้ปะ cancel ก่อน cancel ก่อนเหมือนจะมานะนี่ไงนี่ไงนี่ไง มาจริงมาจริง เปิดมันโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ด้วยโดดลงล่างก่อน sprint หนีโอ้โหเลือดหายไปค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากขี้ขวานี่เลยนะขี้ขวาเนี่ยโอ้โหดูหย่อยหย่อยมันตามดิจิบหายจุดจุกจุดจุกอยู่ไหนจุกนี่ปิดมาปิดใส่ก่อนทีนึง จุดจุกนี่คนโดนพังแล้วอะไรไม่ได้โอเคอยู่ทางนี้ จุก king number one in Thailand ตอนนี้โอเคมุดซ้ายมุดขวาก่อนแล้วคืออย่างนี้ต้องหนีได้ปะ เฮ้ยอะไรวะน่ะประตูเปิดเอาเมื่อกี้ มุดนี่หนีทันปะ มุดไปก่อน ไม่รู้มีอะไรแต่คือมุดหนีไปก่อน แต่คือเลือดเราดีเฉยโอ้โหนี่คือผมแบบ พยายามแบบจูคิงอยู่เนี่ยตอนนี้หยอดวิ่งผ่านหน้าไปไม่เห็นป่ะไม่เห็นไม่เห็นอย่างนี้ไม่เห็น น่าจะไม่เจอแหละคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ไม่มาไหมโอ้โหทำไม เสียงแบบ ตักเต็มหมดเลยตอนเนี้ยเปิดประตูมานี่คือผมชิบหายเลยนะ นี่ไงได้ไขควงมาแล้วโอเคถึงเวลาแบบ เปิดประตูว่าตอนนี้ตอนนี้คือจอเราคือแบบ โล่งๆเลย น่าจะโอเคขึ้นแบบมากๆโอ้โหเลือดเราดิเลือดเราคือหายไปแบบไปเป็นข้อเลย อ้าวเปิดได้เลยเนี่ยอย่าบอกนะว่า บอกว่าคือ killer เปิดแล้วไม่ได้ล็อกโอ้โหอย่างนี้คือแบบยังโชคดีจัดอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง มีคนตามมาก็ซ่อนเนี่ยหายก่อนหายตู้แช่อะไรมาตอนเนี้ย <laughs> คือแบบจอมันขึ้นเหลืองอะ เดี๋ยววะไปยัง เฮ้ยได้เสียงตัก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 ผ่านหน้าไปแล้ว โอ้โหเราจะหนาวตายแล้วโอเคโอเคออกก่อนออกก่อนเราจะหนาวแล้วอะคือเราอยู่นานไม่ได้คือแบบจอเมื่อกี้ขึ้นแบบ อะไรนะเฮ้ยนี่หิวนี่หิวปะ กดหิวยังไงอะกด อ๋อกดหิวโอ้โหกดคิวหิวอย่างนี้เลยอะเนี่ย ถือว่าสุดจัด หยิบฟิวมาหยิบมาทำไมก็ไม่รู้แต่ที่แน่คือมีคนออกไปแล้วอีกคนนึงเอ้ยหย่อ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 ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นบอกเลยว่าไม่เห็น <laughs> บอกเลยว่าเราเนียนมาก
Oh, what a fucking waste.
อ้าวอะไรวะเอ้ยชิบหายละไก่ร้อง ไก่มันร้องตอนนี้ ต้องขึ้นบนปะไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะมีคนตายแล้วคนนึงเอ้ยโอ้โหไม่เห็นป่ะเมื่อกี้ไม่เห็นก็บ้าละปีน speed โอ้โหหายไปโคตรเยอะเลือด โอเคจุกชิงจุกชิงโอ้โหจุกชิงจุกชิงโอ้โหไม่โดดเลือดมันก็ตายเลยใช่ไหมมาเมื่อกี้ตายโง่ไปหน่อยโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ หรือมันก็คุยกระดูกก่อนเลย ไม่รู้ว่าคุยได้อะไรเหมือนกันแต่คือแบบ ขอคุยแล้วกันตอนนี้โอ้โหเสียงดังแบบดังจัดอะตอนเนี้ย ได้มีดมา มีทำลายได้เอาโอ้โหแกนปลาตื่นพอดีนี่ไงทำลายโกกับดักตัวแจ้งเตือนได้จริงโอ้อย่างสุดยอดมาก เอ้ยโอ้โหโดนไฮไลท์เลยอะเริ่มมาโดนไฮไลท์แบบตึงๆเอ้ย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 ไม่เห็นไม่เห็น จงไม่เห็นบอกเลยว่าจงไม่เห็นเดินผ่านหน้าไปเฉย ไม่เห็นปะไม่เห็นก็บ้าแล้ว วิ่งก่อน ชิบหาย วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วชิบหายแล้วผมหาจุ๊บไม่เจอตอนเนี้ยคือแบบหาไม่เจอจริง ข้างหน้าจุ๊บปะเนี่ยเจ๊ปะเจ๊ปะโอ้โหโดนโดนหลังมาก่อนทีนึงเจ๊ละนี่ไงนี่ไงจุ๊บคือนี่ นะเพื่อนมาดีมา อ้อมปะอ้อมปะ ต้องอ้อมอยู่แล้ว โอเคเอาไปประตูก่อนโอ้โหโดนฟันหลังขาดไปก่อนทีดีเมื่อกี้ เดี๋ยวโผล่มาละเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะเดี๋ยว เดินผ่านไปนู่นละ <laughs> โอเคได้เวลา ยังไงนะลืมอ๋ออย่างนี้หมุนมาโอ้โหสุดขอบโลกนี้เลยเหรอ สุดขอบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้โหโอ้โห skill ที่โคตรโหด เย็ดเคี้ย skill unlock แต่คือแบบมันใช้ stamina ไงชิบหายละ โอ้โหชิบหายแล้วปิดประตูขังตัวเองโคตรแย่บอกเลยว่าแย่จัดปีนไป มานั่งหาใหม่ อยู่นี่โอเคเราใกล้เปิดประตูได้นะ คือถ้าเกิดเราเปิดแล้วเราวิ่ง โผล่ไปเลยจะ โดนปะเนี่ย โอเคผมว่าผมเสี่ยงนะตอนนี้บอกเลยว่า วิ่งเลย บอกเลยว่าวิ่งเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ไง คือมีโอ้โหมีคนแบบโผล่มาเลยอ่ะลงล่างก่อนชิบหายละโอ้โหโดนฟันก่อนทีนี้โอ้โหตกลงมาด้วย ไม่ใช่ว่าแบบตามมาแล้วเนี่ยแล้วคือห้องนี้เป็นห้องที่แบบ เรายังไม่ได้ไขด้วยอ่ะ คือถ้าเกิดชิบหายละโดนขังจริง ขึ้นไม่ได้ด้วยโอ้โหกี่คนเอ่ยชิบหายห้องโดนขังไปไง โดนมาตายโดนมาขึ้นตายแบบแย่แบบแย่มากอ่ะ อ๋อ ตายโอเคได้ไขควงมาละบอกเลยว่าไวจัดโอเคเปิดจุดจุกด้วยน่าจะอันสุดท้ายละ โอ้โหคือพอแบบพอเริ่มเล่นเป็นเริ่มรู้จุดก็คือแบบเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็คือไขๆปุ๊บแล้วก็หาจุดออกไปเลย ออกได้ปะโอ้โหคือถ้าเกิดเรากดเปิดประตูปุ๊บนี่คือแกนปลาตื่นเลยเหรอ สุดยอดมาก รีบออกก่อนรีบวิ่งก่อน มุดออกมาก่อน โอ้โหชิบหายละเราโดนเจอตัว โอ้โหเวลาปู่กรี๊ดทีนี่คือแบบเห็นหมดเลยว่าเราอยู่ไหนอะโอเคมาเปิดจุดจุก อัน นี้ชิบหายละดัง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 นิดนึงไม่เป็นไรโอ้โหตอนนี้คือแบบ บอกเลยว่าเสียวแบบเสียวมากโอเคเปิดมาแล้ว ได้เลยเอ่ยห้องนี้มีของไหม คือตอนเนี้ย คือเราต้องหาแบบ จุดที่จะแบบเฮ้ยดีสิเลย ดีถูกไหมเนี่ยโอเคที่แน่คือขอแบบ ขอเอามีดก่อนละกัน จะได้เอามาแบบ แทงแกนปลาด้วยตอนนี้คือผมพูดจริงนะผมไม่ค่อยอยากรอดอะไรรู้สึกแบบหมั่นไส้แกนปลาคือถ้าเกิดผมแทงแกนปลาได้นี่คือแบบ น่าจะแบบเพิ่มความหมั่นไส้ของ killer แบบอย่างยิ่งยวด มาดิบอกเลยว่าได้มีดแล้ววะ เฮ้ย killer อยู่นะ วิ่งแบบตัวปิวเลยไม่เห็นปะไม่เห็นปะบอกเลยไม่เห็น ข้างหน้ามีไก่ เราจะไม่ไปนะห้องกันนะบอกเลยไม่ไปผมจะเดินแบบ เดินตามรอย killer มาเออนี่ไงแกนปลาอยู่นี่มา พูดมาก พูดมากจะว่าปูแทงไปก่อนทีนึง <laughs> แล้วก็วิ่งหนีเลย มันไส้ใช่ไหม <laughs> คือแบบพี่ขอเลยว่าขอแบบขอได้แทงแกนปลาคือจบ เฮ้ยมาปะเนี่ย ตอนก่อนมาปะบอกเลยไม่เจอหรอก อีมุดแบบมุดตู้แช่ก่อนอะตอนเนี้ยไม่เสียกันแบบ อยู่ไกลวะเฮ้ยเปิดปะ เปิดนี่คือแบบโกรธจริงโอเคออกมาก่อนน่าจะไปละคิดว่าเหมือนจะมีคนตายแล้วป่ะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงซิซี่อะไรนะ ฆ่าคนไปคนหนึ่ง คืออยู่ข้างล่างเราอะโอเคได้มีดมาอีกอันนึงละ เหมือนเราจะเจอเครื่องปั่นไฟนะอยู่ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไก่ร้อง แทงไก่แม่งหมั่นไส้เฮ้ยใครเปิด killer เปิดตัวทิ้งไว้ปะแล้วคือไม่ยอมปิดคิดว่าโอเค พังว่ะว่าเกือบผมพังก็ได้ประตูเปิดปะอันนี้คือไม่ทราบเหมือนกันขอแบบ พังก่อน โอ้โหคนบ้าเลยคือ มีคนตายแล้วคนแรก ผมพังละแล้วไงต่อประตูเปิดแล้วปะอันนี้คือโอ้โหดูดิมีแต่คนแบบรุมสกรรมกันตรงนั้นเต็มหมด เฮ้ยนี่เปิดได้ปะเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย โอ้โหไก่ร้องไก่ร้อง ไม่ได้ยังไม่ได้ตอนนี้เอ้าแกนปลาฟื้นเลยเนี่ยโอ้โห ก็คือชิบหายละมีคนเจอเราก็คือผมว่าการที่เราไปแทงแกนปลา คือเหมือนเป็นการแบบ re level ปะคือให้แบบให้เฮ้ยชิบหายละเหมือนมีคนมาเหมือนมีคนมาตีจิกเรื่อยชัดมาก โอ้โหคือตอนเนี้ยโอ้โห killer 2ตัวอ้าวแล้วทำไมกลับมาช็อตอ๋อเครื่องปั่นไฟถูกเปิด ก็เลยแบบ ชิบหายละก็คือต้องไปกระทืบใหม่ แต่ตอนเนี้ยโอ้โหชิบหายละโดนแบบ โดนเจอตัวอีกแล้วอ้าวนี่ไงมันเจอเลยแล้วไอ้หมอนั่นโอเคโดดลงล่างก็ได้อย่าเจออีกเลยเพื่อน <laughs> แล้วคือโอ้โหโดดลงมาคือเสียเลือดด้วย นี่มันแบบเกม Home Sweet Home นี่หวายตาย โชคดีตรงที่มีคนเปิดประตูทิ้งไว้แล้วไม่ยอมปิดอย่างนี้ บอกเลยว่าเราออกได้แบบสบายแบบสบายจัดๆอะตอนเนี้ย <laughs> กลับมาพังเครื่องไฟ อีกรอบหนึ่งโอเคผมว่าผมวิ่งไปเลย เอาออกมาแล้วอยู่คนนึงตอนนี้คือ หรือผม คนเดียว เย่แล้วฮะ อันนี้คืออะไร อ๋อต้อง อย่างนี้ด้วยชิบหายละผมเดินเจอตัววะเนี่ยอ๋อต้องเอา pick lock จริงแล้วผมเอาฟิวทำไมอะไรวะเนี่ยถามจริง <laughs> ไม่มาละมั้ง ไม่มาละมั้งไม่มาก็แย่ละมาแล้วน่ะมาแล้วบอกเลยว่ามาแบบมาจริงจัง gaming จุกชิงก่อนจุกชิงมุดมา ว่าต้องโดดท่อนั่นอีกแน่เลย ตามปะ เอาแล้วคือผม โอ้แอบตัวนี้เอาแล้ว เนียนเฉย นี่แบบเนียนเฉยเลยโอ้โหแล้วผมเลือดไหลรัวๆตอนเนี้ย ผมต้องไป หายา แบบด่วนๆชิบหาย ชิบหายก็คือแบบโอ้โหเจอจริงขี้ขวามา ขี้ขวามาตอนนี้ ข้างในห้องนั้นมีฮิวอยู่แต่คือผมเลือดไหลผมกำลังจะตายแล้วตอนนี้พูดจริงผมกำลังจะตาย แต่คือหาที่ไปก่อน ปิดประตูปิดประตูขังวะปิดประตูขังข้างในได้มียาอยู่ผมต้องมุดเข้าไป เราเอายาที่ไว้ตรงนี้ ทันปะวะทันปะวะผมเอาฟิวคืนเลยตอนเนี้ย แล้วก็แบบหิวก่อนตรงนี้แหละหิวเลยแล้วกัน เลือดขึ้นไหมเลือดขึ้นอยู่จึงนึง คือ คุณผู้ชมตอนนี้เว้ย ตอนเนี้ยคือมันเหลือแค่ผมคนเดียวแล้วอะที่ไม่ได้ออกไปไหนอะคือทางออกผม อยู่ตรงเนี้ยผมอยากออกตรงนี้มากอะ แต่คือผมไม่รู้ว่าเจ็บหายละเห็นปะไม่เห็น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  ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นก็แย่แล้วปีนก่อน โดดปั๊บปะเนี่ยเอ้ยมันตามแบบมันตามจริงจังเกมมิ่ง เฮ้ยหยอยหยอยวิ่งผ่านนะโอ้โหเจอหยอยอีกชิบหาย แล้วคือทางออกเพื่อนอยู่ไหนผมก็ยังไม่ทราบเลยตอนเนี้ยโอเค ชิบหายละบอกเลยว่าชิบหายหนักมากปิดประตูด้วย นี่ป้าทางออกเพื่อนไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหกดดักอีกออกไม่ได้กับดักวิ่งเยอะเกินวิ่งเยอะเกินคือติดเหนื่อยอีกให้ตาย โอ้โหเกมนี้มันเล่นแบบยากมากอะตายอีกแหละเอาใหม่รอบนี้กลับมาเล่นน้องคนนี้เช่นเคยรู้สึกว่าเปิดประตูมันช้าเหลือเกิน โอ้โหคนนั้นวิ่งเลยวิ่งเลยอ่ะคือระหว่างที่หยอยกำลังแบบง่วนกับการหาคนโอ้โหแป๊บเดียวคือแกนปลาตื่นแล้วอะไรจะไวขนาดนั้นมาเราได้ไขควงมาละ นี่กำลังพังจุกๆอยู่แย่ละไปก็ได้ โอ้โหแย่ละ อันนี้คือ บอกเลยว่าแย่มากคือหยอยแบบอยู่ใกล้เราสุดๆอะ มาเพื่อนให้เราไขไหมเราไขไวกว่านะ ขี้ขวามา บอกเลยว่าเรา เปิดเลยระวังจ่อยกำลังแบบ อ้วนกับการพังจุดจุกเราแบบเราวิ่งออกมาแล้วตอนนี้ <laughs> ว่าแต่ออกทางไหนเอ่ย นี่ก็แบบไขควงอันนึง เอาไงดีซ่อนอยู่นี่ก่อนดีปะหรือว่าคุยของเลย หรือว่าคุยเลย คุยเลย โอ้โหไม่ได้คุยไวอย่างเงี้ย ตัวละครนี้คุยไวขนาดนี้เลยเหรอรู้สึกว่าตัวละครเมื่อกี้มันไม่ได้แบบไวอย่างนี้นะ โอเคได้ไขควงอีกอันละ ตอนนี้คือมันได้คนฮิวอีกอันหนึ่งสวยโอ้โหคนเล็กก็ดีกว่าไม่ได้ฮิวอ่ะ โอเคออกมาทางนี้เดี๋ยวอะไรบางก็ได้เฮ้ยอันนี้คืออะไรถ้าเกิดเราเปิด ได้เลยเอ่ย อ๋อได้วาวมาชิบหายละปิดประตูใส่เลยแล้วกันชิบหายละปิดประตูใส่เลยเพื่อนมันมาเพื่อนลงไปก่อนลงไปก่อน อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนแบบเพื่อนโดนไล่ ไล่เพื่อนไล่เพื่อนอย่างนี้ เอ้ยไล่เราปะไล่เราปะโอ้โหไล่เราจริง แบบไล่จริงจังมาวะเนี่ย มาปะโอ้โหต้องมาแล้วฮะตอนนี้บอกเลยว่าต้องมาแล้วโอเคจะแอบทางนี้ ตามไหมโอ้โหปิดประตูเลยอ่ะ มาปะบอกเลยไม่เห็นไม่เห็นหรอกบอกเลยไม่เห็น มันจะไปไล่เพื่อนแล้วปะไปไล่เพื่อนละฉะนั้นผมจะ เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูนะเปิดประตูเลย โอเคสวยเปิดประตูมันไล่เพื่อนอยู่โอ้โหนี่คือผมแบบ สายลากใส่เพื่อนดีกว่าเมื่อกี้ผมเอาวาล์วนี่มา ทำได้นะอันนี้คือไม่ทราบเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหเพื่อนกำลังลากขึ้นมา แบบกำลังไล่กันแบบมันๆเลยโอเคออกมาก่อนตอนนี้คือไม่รู้ว่าอะไรไปอะไรแล้วตอนนี้ อ๋อนี่ไงเราเอาวาล์วมาใส่ดีได้โอเค เราเปิด แล้วเรา ได้อะไรเอ่ย คงไม่มีใครมาข้างหลังหรอกนะตอนนี้คิดว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดเราเปิด เปิดนี้ แล้ว ยังไงต่อ คือตอนนี้คือไม่รู้อะไรเลย อ๋อเราเอาไขควงมาไขนี่ได้โอเคโอเคเราต้องกลับไปเอาไขควงก่อนโอ้โหบอกเลยว่าคือตัวละครที่ stamina แบบอย่างน้อยมากก็ต้องกลับมาเข้าบ้าน รกนี่อีกเช่นเคยปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้าเฮ้ยนี่เพื่อนหรือคน โอ๊ยชิบหายละชิบหายละเอ้ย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 โอ้โหปิดประตูก่อนปิดประตูใส่หน้าก่อนแล้วก็แบบ ดีโลล่าทำปะเนี่ยชิบหายชิบหายเอ้ยชิบหายชิบหายเอ้ยชิบหายมันเห็นแล้วออกมาสิแหมไอชิบหาย เอ้ยโอ้โหโอ้โหนายตีมั่วนี่นายตีมั่วโอ้โหจะตายแย่แล้วแย่แล้วลงมาข้างล่างก่อน ลงข้างล่างก่อน เปิดทางไปชิบหายโดนล็อก อุ้ยตีไม่โดนโอ้โห72ไงรู้จักเป้า72อ่ะ เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูปิดประตูใส่หน้าด้วยเรียบร้อยโอ้โหน้ำพังแล้ว ผมต้องไปหา อะไรนะเอ้ยโอ้โหจะตายจะตายเอา เอ้ยหิวก่อนทันปะหิวก่อนโอเคทันอยู่สวยเอ๊ะตัวละครนี่มันมุดตามไม่ได้มุดตามไม่ได้ ตอนนี้ผมรอเต็มหน้าแบบรีแต่เนี่ยโอเคผมก็เปิดใหม่ได้ <laughs> เปิดไปเช่นเคยอะ มาปะ มาปะเฮ้ยตกมาอยู่แล้วโอเควิ่งก่อน ผมต้องลงล่างข้างล่างมีโอ้โหหมอนี่มันวิ่งไวจัด โอเคต้องลงโอ้โห โอ้โหหมอนี่โอ้โหหมอนี่อะกระโดดไปตายไว้เนี่ยโอ้โหตายแล้วหมดแล้วตรงไปผมตายเลยเนี่ยเชื่อปะ ไอ้ตอนนี้วิ่งโคตรไวอ่ะ เอ้ยผมตายเลยอ้าว recover อยู่ยังไม่ตายโอ้โหตกใจนึกว่าตาย โอ้โหนี่มันหนังสยองขวัญมากอะ โอเค recover ขึ้นมาโอเคได้จึงนึงตอนนี้คือรอบสุดท้ายนะถ้าเกิดล้มอีกรอบคือน่าจะตายแล้วโอเคฮิวมา ฮิวขึ้นมาสักจึงนึง โอเค ฮิวอีกอันนึง ขวดเล็กด้วยโอเคฮิวหมดเลยบอกเลยว่าฮิวไม่หมดโอ้โหร่างกายเรากลับมาแบบแข็งแรงสดใสอีกรอบนึงแล้วสุดยอดมาก โอ้โหยาขวดใหญ่ เอ้า เพื่อนตายแล้วคนนึงโอ้โหตานี้ฆาตกรค่อนข้างแบบ ค่อนข้างตรึงเปี้ยเลยนะอันนี้เปิดได้ไหมอันนี้เปิดได้ โอเคผมจะเปิดหลอกเฉยนะแต่ผมจะไม่ออกไปให้ killer แบบงงก่อนผมจะไม่ออกอ่ะผมจะแบบมาคุยที่ต่อ <laughs> ว่าตอนนี้คือน่าจะขึ้นแบบไปหาที่ควักกันเชื่อป่ะตอนนี้โอเคผมได้ไขควงมาละก็คือ เป็นกุญแจให้เราสามารถออกไปได้คิดว่าอย่างนั้น ถ้าเกิดขึ้นไปตอนนี้จะเป็นอะไรไหมวะ เป็นดิเป็นบอกเลยว่าเป็นแบบเป็นจัดอ่ะเฮ้ยมันดักหน้าออกเลยวะน่ะ ซ่อนก่อน บอกเลยว่าจอเหลืองเนี่ยตอนเนี้ยชิบหายละ อยู่ไหนวะมันจะหาผมเจอปะเนี่ย เฮ้ยบอกเลยว่าแบบ เสียวแบบเสียวมากอะชิบหายละเปิดประตูด้วยหาผมเจอปะ ไม่เจอสิแปลกไปแล้วชิบหาย ปิดประตูด้วยอะ ยุงเข้า ผมต้องออกทางอื่นอะคืออยู่ไม่ได้เลยไม่งั้นคือผมแบบ ผมตายแน่คือคนนั้นอะ killer คนนั้นคือแคมป์ตอนนั้นอยู่เฮ้ยฮิวอันนึงโอ้โหเก็บไม่ได้โอเคเรามีขวดใหญ่อยู่เราจะไม่เอาของเสียนะ โอ้โหมีไก่แบบใครมาเลี้ยงไก่ในบ้านวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายละ มาวะเนี่ย ต้องขึ้นบนปะ บนก่อนดีวะ คือจะเปิดประตูก็ไม่กล้าเปิดตอนเนี้ย คือ โอเคจอหายเหลืองแล้วแต่คือประตูเนี่ยเปิดได้ประตูข้างหน้าเนี่ย โอเค น่าจะยังไม่มาไม่มาก็บ้าละคือจอแบบจอเหลืองรัวๆเลยชิบหาย ไม่มาผมเปิดแล้วนะประตู ไม่มาจริงเหรอไม่มาจริงผมเปิดแล้วนะโอเคหาก่อน อ่ะตัวละครนี้คลิกขวาเปิดเลยแต่คือเสีย stamina เยอะมาก แต่คือน่าจะไม่เป็นไร เปิดมาโอ้แม่งดักเลยไอหมอนี่ มันดักเลย AFK ปะ คนที่ AFK ชัวร์ปั๊บไม่น่าจะมา ไอหมอเนี่ยมัน AFK จริง โอ้โหสรุปตอนนี้ผมรอดได้ killer AFK ใช่ไหมเนี่ยถามจริง จริงปะเนี่ยเรารอดได้เพราะ killer AFK จริงปะเนี่ยบอกเลยว่าจริง <laughs> สงสารไอ้นะสงสารหย่อยกับตัวอีกตัวนึงมากอะ อ่ะเนี่ย ย่อๆด้วยย่อๆย่อๆไปละชิบหาย <laughs> อันนี้ออกได้ไหมออกได้ยังออกได้ ปะไม่ได้ไฟมันช็อตอยู่ นี่ไงไม่ได้จริงโอเคโอเคหาจุดจุก่อนหาจุดจุก่อน กดไปมานี่อย่างนี้เราได้โอเคเข้ามา จุก่อนจุก่อน ตอนนี้คือต้องจูแล้วก็ต้องเนียนปะเนี่ยโอ้โห ไอ้หยอยไอ้หมอนี่มันแบบมันตามแบบสุดจัดอะ ผมเจอทางจุอีกทีหนึ่งนะ ผมต้องหาทางไปก่อนตอนเนี้ย เฮ้ยมาปะน่ะ มาปะน่ะไม่เห็นบอกเลยไม่เห็น บอกเลยไม่เห็น ไม่เห็นจริงโอ้โหพุ่มเซียนเลยหมอนี่ บอกเลยว่าพุ่มเซียนแบบเซียนมากเอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไอ้ไม่เห็นจริงไม่ลุ้นใช่ไหมบอกเลยว่าโคตรเสียว เฮ้ยไม่เห็น ไม่เห็น ไปสักทีดิเพื่อน อะไรจะคาใจขนาดนั้น โอ้โหหย่อยมันเฝ้าหน้าประตูเลยมันแบบมันไม่ให้เราไป ไปทางอื่นเถอะเพื่อน เราไม่อยู่ตรงนี้หรอกเพื่อนเราไม่อยู่ เราไม่อยู่แน่นอนอ่ะ โอ้โหนี่คือแคมแบบแคมจริงจัง gaming อ่ะ ไปเถอะเพื่อนเราไม่อยู่แล้วโอเค ผมก็จะไปนะถ้าเกิดเขาไปผมก็ นี่ออกได้ปะอันนี้คือไม่รู้นะออกได้ไหม โอเคน่าจะออกได้แหละเมื่อกี้คือไฟช็อตอยู่เอ้ยออกได้ออกได้รอดไหม รอดไหม รอดแล้วปะอันนี้ รอดปะ ปะอันนี้คือไม่รู้นะเอ้ยรอด <laughs> เชี่ย รอดเฉย โอ้โหคือแบบตานี่คือเสียวแบบเสียวมาก โอเคในที่สุดผมก็รอดสักที อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นตาแรกที่ผมรอดเลยเนี่ยเพื่อนก็รอดอยู่คนนึงโอเครอด2คนโอ้โหแล้วดูเพื่อนคนนี้ดิเพื่อนคนนี้คือแบบเลือดเหลือแค่นั้นน่ะตกมาตายป่ะน่ะ คือเหมือนเขาเลือดไหลอยู่น่ะโอ้โหดูแผลดิแผลเต็มตัวล้มเอาตายเอาคนนี้อยู่แบบอยู่ดีก็ตายเฉย แบบเฉยๆแบบง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคสรุปตานี้คือน่าจะ รอด2แหละคิดว่าอย่างนั้นแล้วอีกคนนั้นน่าจะออก ตอนนี้ผมได้แต้ม 1,700 ถือว่าเยอะสุดในเกมด้วยบอกเลยว่าค่อนข้างสุดจัดนี่ไงเดวิดออกเกมจริงโอเคจบแล้วทีเถอะตอนนี้งี้ก็ผมฝากนะครับโลโก้นี้นะครับซื้อได้นะครับจุ๊บๆ